สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีวันพฤหัสที่ ยี่สิบหก กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะคะ สุขสันต์วันเกิดสำหรับคนที่เกิดวันที่ ยี่สิบหก กันยายนของทุกปีนะ ขอให้มีความสุขนะคะ มีความสุขกายสุขใจ คิดหวังสิ่งใดก็ขอให้ได้อย่างที่หวังนะคะ แต่ขอให้สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณหวังเป็นสิ่งที่ถูกต้องเหมาะสมสมควร ถูกที่ถูกเวลาถูกกาลเทศะ ไม่ทำให้ตัวเองเดือดร้อน และไม่ทำให้คนอื่นเดือดร้อนก็พอนะคะ ก็จะมาอวยพรแบบนี้ให้ทุกวันเนาะ แต่ว่าคลิปเป็นแบบ timeless นะคะ คุณจะเข้ามาดูวันไหนเดือนไหนปีไหนช่วงเวลาไหนก็ได้หมดเลยนะ มาอัปเดตข่าวน้ำท่วมกัน เออ มาอัปเดตทุกวันเลยนะคะ ตอนนี้เชียงใหม่ก็โดนไปแล้วนะคะ พื้นที่เศรษฐกิจในจังหวัดเชียงใหม่โดนไปแล้วนะคะ เพราะว่าน้ำปิงเอ่อล้นขึ้นมาเกือบ ห้า เมตรแล้วตอนนี้นะคะ เลยจุดวิกฤตไปแล้วนะคะ หลายๆพื้นที่ก็น้ำน้ำเริ่มท่วมสูงแล้วนะ ตอนแรกก็นึกว่าเชียงใหม่น่าจะไม่โดนหนัก แต่คาดการณ์ว่าน่าจะหนักอยู่เหมือนกันนะ เพราะว่าเขื่อนแม่งัดก็จะเริ่มปล่อยน้ำนะคะ เพราะว่าแบกรับน้ำไว้ไม่ไหวแล้ว ถ้ามากไปกว่านี้ก็คือเขื่อนแตกยุ่งไปกันใหญ่เนาะ ปีนี้ต้องยอมรับว่าน้ำเยอะฝนเยอะนะคะ ฝนเยอะจริงๆนะคะ พายุเข้าหลายลูกมากๆเลยนะคะ รวมถึงที่เขาปล่อยน้ำจากจีนมา เออ ภาคอีสงอีสานก็ไปหมดเลยนะคะ ภาคกลางก็อย่างที่บอกว่าเตรียมตัวไว้นะคะ มาอัปเดตความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึงอยู่นะคะ มาเข้าเรื่องของเรากันนะ ว่าวันนี้เขาจะรู้สึกอะไรยังไงนะคะ แต่อย่างที่บอกว่ามันเป็นพลังงานรวม เราไม่ได้เจาะจงว่าเป็นดวงของใครนะคะ ไม่ได้เจาะจงวันเดือนปีเกิดหรือราศีเกิดอะไรเลยนะ ถ้ามาเจอคลิปนี้ก็ขอให้รับไปแต่ข้อความที่ตรงใจนะคะ ข้อความไหนที่ฟังแล้วมันไม่ถูกใจมันไม่ตรงกับเรื่องของคุณก็ปล่อยผ่านนะ ไม่ต้องเก็บไปซีเรียสนะคะ มาดูวันนี้เขาจะบอกคุณว่าอะไร <coughs> เขาบอกว่าเขาก็รู้สึกแย่นะ ที่ให้ในสิ่งที่คุณต้องการไม่ได้ เส้นทางความรักของคุณกับเขาเนี่ยจะไม่มีใครมาแทนที่ได้อีกแล้วนะคะ การที่ได้อยู่ห่างจากคุณเนี่ยมันยิ่งทำให้เขาได้เห็นอะไรชัดมากขึ้นนะ เขาก็ไม่ได้อยากให้เอ่อเหตุการณ์ที่มันเกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดขึ้นเลย อยากให้คุณเข้าใจเขาบ้างเหมือนกันเวลาที่มีเรื่องที่ไม่เข้าใจกันนะ เขาไม่เคยรู้สึก ถึง passion ที่มีต่อคุณเนี่ยไม่เคยรู้สึกกับใครแบบนี้มาก่อนเลยนะ มันบ้าบอมากมาย แต่ก็ไม่อยากเป็น chaser แล้วว่าไม่อยากวิ่งตามแล้วว่า คุณทำให้เขาได้รู้นะว่าเขาอะ ผิดพลาดตรงไหนอะไรยังไงนิสัยไม่ดียังไงนะ เขารู้สึกถึงคุณได้ตลอดเวลารู้สึกผูกพันนะ แต่ก็อยาก move on เหมือนกัน แต่คุณกับเขาเนี่ยจะได้มาเจอกันอีกแน่นอนนะ แต่แค่ตอนเนี้ยไม่อยากเป็น chaser ไม่อยากวิ่งตามแล้วเขาเหนื่อย เขาขอโทษนะที่มีเรื่องที่โกหกคุณ แล้วก็ขอโทษที่ไม่รู้ว่าจะรักคุณยังไงดี แต่เขาก็รู้สึกอบอุ่นนะเวลาที่อยู่กับคุณนะ คุณเหมือนบ้านที่อบอุ่นของเขานะ เขาหยุดคิดถึงคุณไม่ได้เลย ไม่มีใครที่จะมาแทนที่ความรู้สึกของเขาที่มีต่อคุณได้อีกแล้วนะ แต่ตอนนี้ยังไม่พร้อมที่จะติดต่อมาหานะ แต่ energy ระหว่างคุณกับเขาเนี่ยมันเป็นอะไรที่ Amazing มากมาย ควรจะทำอะไรให้มันช้าลงกว่านี้นะคะ ไม่อยากให้ใจร้อน เขาส่องสื่อโซเชียลของคุณอยู่นะ แอบตามส่องอยู่นะ เขาไม่เคยรู้สึกอะไรแบบนี้มาก่อนเลย เขาไม่รู้ว่าเขาต้องการอะไรกันแน่นะ ไม่รู้ใจตัวเอง แล้วก็รู้นะว่าคุณเนี่ยเป็นแค่คนเดียวเท่านั้นนะคะที่ทำให้เขากลัว เขารู้แหละว่าคุณน่ะเข้มแข็งแต่ก็ยังอยากที่จะปกป้องดูแลคุณนะ คุณเหมือนเป็นแรงบันดาลใจของเขานะ รูปร่างของคุณเนี่ยช่างงดงามเหมือนศิลปะเลยนะ แล้วก็จิตใจของคุณก็ช่างดีเหลือเกินนะคะ จิตใจก็งดงามเหลือเกินเหมือนหลุดมาจากสวรรค์เลย เขาไม่เคยเชื่อเรื่องเนื้อคู่นะ แต่พอเจอคุณแล้วเนี่ย มันทำให้เขาเชื่อนะว่าเนื้อคู่มีจริง ว้าว เนี่ยเหรอคือรักแท้ มันรู้สึกอย่างนี้นี่เอง ตอนนี้เขาตกหลุมรักคุณนะ แต่ก็ไม่รู้ว่าจะพูดจะบอก ไม่รู้ว่าตัวเองต้องการอะไร เออ เขาอดไม่ได้ที่จะพูดถึงคุณให้คนสนิทคนใกล้ชิดให้คนในครอบครัวของเขาฟัง ตอนแรกก็นึกว่ามันเป็นแค่ความหลง แต่จริงๆแล้วมันไม่ใช่นะ มันคือความรักนะ เสียงหัวเราะของคุณเนี่ย เสียงของคุณเนี่ย เหมือนเครื่องบำบัดเลยนะคะ เขาฟังเสียงคุณได้เป็นชั่วโมงเลยนะ บางครั้งบางทีเวลาที่เขายุ่งๆอยู่ เราได้หยุดคิดถึงคุณเนี่ย มันเหมือนเขาได้สูดอากาศบริสุทธิ์เข้าไปอีกครั้ง คุณเป็นคนเดียวเท่านั้นนะคะ ที่เข้าใจเขานะคะ ถึงแม้เขาจะไม่ได้พูดอะไรออกมาก็ตาม เหมือนมองตาก็รู้ใจนะ อยากเจออะ ไม่อยากรอแล้วล่ะ เออ แต่เมื่อกี้ก็บอกไม่พร้อม เซ็กส์ ถ้าเขาขอร้องให้คุณอยู่คุณยังจะเดินจากเขาไปอีกไหม เขาหลงไหลรูปร่างของคุณมากเลยนะ ว้าว คุณก็รู้ดีอยู่แล้ว รักเขาได้ไหม แต่เขาก็ไม่กล้านะ เขาก็กลัวนะ คุณน่ะเป็นคนที่พิเศษที่สุดสำหรับเขา ตอนนี้แค่มองคุณเขาก็ยังไม่กล้ามองเลย เขายินดีนะที่จะมาเปิดอกเปิดใจคุยกันนะคะ คุยกันแบบ ด้วยเหตุและผล เออ เขาไม่อยากเสียคุณไปนะ แต่ให้เวลาเขาหน่อย คุณถูกแล้วล่ะ หวังว่าเธอจะเข้าใจ อย่าไปจากฉัน อยู่ห่างๆอย่างห่วงๆ รอหน่อยนะ ตื่นเต้นทุกครั้งที่ได้เจอ เคยรักกันบ้างไหม อย่าโกรธกันเลย ผิดที่ผิดเวลา รักฉันได้ไหม ลำบากใจ ไม่เคยลืมวันนั้นเลย ดูเธอเปลี่ยนไป คุณคือคนเดียวในใจ อยากทำให้ทุกอย่างเปลี่ยนไปในทางที่ดี รักมากมาย เลือกได้ไหม อืม ดูแล้วเข้ากัน เออเขาจะบอกว่ายังไงบ้างวันนี้ อืม ตอนนี้นะคะ เหมือนจะกลับมารักตัวเองไหม มาดูแลตัวเอง สนใจเรื่องสุขภาพของตัวเองนะคะ ทำตัวเองให้มีความสุขนะ เนี่ย บางคนน่ะ someone like you เออ อยากมาพูดมาบอกนะคะ อยากเดทคุณนะ อยากมีช่วงเวลาดีๆร่วมกัน เป็นรักแบบไร้เงื่อนไข อันไหนนะ เออ มีขึ้นมาหรือเปล่าวันนี้ รักแบบไร้เงื่อนไขวันนี้มีไม่ไม่ได้ขึ้นมานะ แต่ รักชอบคุณนะคะ ที่เขา falling in love คุณเนี่ยนะ แต่คุณอาจจะไม่สนใจหรือเปล่านะคะ หันกลับมาสนใจตัวเองไหม ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ ข้อความของเขาเนาะ ยังไงก็รับไปแต่ข้อความที่ตรงใจนะคะ ถ้าไม่อยากพลาดการอัปเดตความรู้สึกของคนที่คุณคิดถึงอยู่ กดติดตามช่องนี้นะ Moon Star Tarot เก้าหนึ่งหนึ่ง เราจะมาอัปเดตความรู้สึกของเขาทุกวันนะคะ วันนี้ไปก่อนค่ะ พบกันใหม่พรุ่งนี้นะคะ บ๊ายบายค่ะ